ผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับอยู่ผมก็ชอบในเกม One Piece Bounty Rush นะครับซึ่ง คลิปนี้ไม่แน่ใจจะได้ลงวันศุกร์หรือวันพฤหัสน่าจะได้ลงวันศุกร์นะครับก็คือเมื่อวานนี้ครับมีตัวละครวันนี้ครับมีตัวละครใหม่มานะครับคือ คิงอลิซาเบลโลที่2นะครับผม เป็นตัวละคร step นะครับเดโรซ่าสเกลแฮชแท็ก2นะครับผม เอลิซาเบลโลที่2ราชาแห่งอาณาจักรโพเดนนะครับผม เป็นสายหมัดสีแดงที่ skill ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับนี่ดูท่า นี่ดูท่าเปิดตัวฮะ นักมวยมาเลยนะครับผมโดย skill หมัดราชาเนี่ย cooldown 1ชั่วโมงเลยนะครับก็คือ 3,600 วินะครับผมแต่ว่าต่อย skill 2,500 ไม่สนใจความเสียหายด้วยไม่สนใจการลดความเสียหายก็คือต่อย damage pure ๆเลยนะครับผมมี knockback ด้วยนะฮะ ซึ่ง ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับตัวนี้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้เรามีงบอยู่ทั้งหมด 3,250 เพชรนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่ม2 roll กันนะครับผม2รอบนะครับ step 2รอบนะรอเน็ตแป๊บนึงนะ เราจะสุ่มกันใน2รอบนะครับผมซึ่ง1 roll 1รอบเนี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยเน็ตกาก เฮ้ย ซึ่ง1 roll เนี่ยนะครับจะใช้ทั้งหมด50 15 150บวก109 220โดยประมาณนะครับผม2 roll ก็จะใช้440นะครับผมก็ เราจะสุ่มกันแค่2 roll นี้นะครับมาดูว่าเราจะได้คิงอลิซาเบลโลที่2กี่ตัวนะครับผมมา เฮ้ยตาแรกฮะเฮ้ยมีหวังครับผม แต่น่าจะไม่ใช่คิงอลิซาเบลโลนะไม่รู้ว่าใครออกมานะ เฮ้ยโอ้โหสายวิ่งว่ะสเน็กแมนปักธงสายวิ่งใครวะ ตัวอะไรอ่ะ โอ้เบลามี่ฮะโอ้โหเบลามี่ร่างเดโรซาร่าง2นะฮะ โอเคเฮ้ยตัวเดโรซาออกนะฮะ rate drop ของคิงอลิซาเบลโลน่าจะอยู่ที่ 1% นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับผม ไม่มาว่ะทุกคน เฮ้ยนาวเอกโคบี้ฮะเวล70แล้วปะ70ครับผมโอเค ครั้งนี้การันตี4ดาวขอใช้สูตรหน่อยนะฮะ โอเค มาเถอะมาเถอะอลิซาเบลโลเฮ้ยมีหวังครับโอ้โหแต่ภูแดงว่ะ เฮ้ยมาเถอะ มาเถอะ เฮ้ยโอ้โหขยะว่ะ สายโล่ฮะใครก็ไม่รู้ข้าม โอ้โหขยะคู่ฮะ โอเคครับ โลที่4นะฮะ เฮ้ย โอ้โหแต่ภูแดงว่ะทุกคน แต่ว่าไม่มาครับเบลามี่70แล้วครับผมและก็โลสุดท้ายการันตี1ตัวนะครับผมคิงอลิซาเบลโล1ตัวนะฮะ เฮ้ยแต่เปิดตี้ฮะไม่รู้จะมา1ตัวหรือเปล่านะครับผม ไม่รู้จะมา1ตัวหรือ2ตัวนะแต่เปิดตี้ขนาดนี้น่าจะมา2ตัวเลยมั้ง มาเถอะมาเถอะมาเถอะ โอ้โหตัวสุดท้ายโบเนี่ย ตัวสุดท้ายแน่เลย โอ้ตัวสุดท้ายครับผมเวรกรรม โอ้เสียดายเพชรเหมือนกันผมเห็นข่าวแว่วๆว่าหนวดขาวจะมาเป็นร่างใหม่ใช่ไหมแต่ว่าถูกเลื่อนออกไปจริงๆมันต้องเข้าวันนี้แต่ว่าเขาถูกเลื่อนออกไปยังไม่มีกำหนดซึ่งไม่เป็นไร เรายังไงเราก็เหลือเพชรไว้สุ่มหนวดขาวอยู่แล้วฮะ5 6 7 8 9ไปโอเคใช้สูตรนะครับ และมันก็ไม่มาทุกคนเฮ้ย สุ่มตัวธรรมดาแล้วออกแค่70นี่คือโหดมากเลยนะเว้ย rate แม่งโหดเกินนะฮะถ้าแบบนี้โหดเกินนะครับไม่ไหวครับ โอ้โหโหดเกิน rate โหดเกิน นินจาไรโซนะครับ โอเคผมหวัง80นะคลิปนี้ผมหวังเวล80นะครับจะได้งัดประสิทธิภาพออกมา 100% นะครับผม แต่น่าจะไม่ได้นะครับเวล80ที่เราใฝ่ฝันนะครับ โอเคน่าจะได้แค่70นะแต่ผมจะไม่ยัดเศษแน่นอนครับเพราะว่ามันเปลือง 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคมา คิงมา โอ้โหเบลามี่80ครับผม ผมว่าได้ทำรีวิวเบลามี่ก่อนแน่เลยวะแล้วค่อยทำคิงอลิซาเบลโล โอ้โห ได้ทำเบลามี่ก่อนแน่นอนเลยทรงเนี้ย เฮียบ สุดท้าย กลัวตัวเดียวโอ้โหทุกคน โอ้โห อย่างน้อยๆจริงๆผมอย่างน้อยๆผมหวังเวล80นะเว้ย แต่ว่าโอ้โหผมไม่นึกว่าตัวธรรมดาตัว step rate มันจะขนาดนี้ทุกคน เฮ้ย rate แม่งเกินเปล่า โดนการันตี2รอบเลยฮะคิงอลิซาเบลโลนะครับผม โอเค ก็ถือว่าได้ตัวมารีวิวเดี๋ยวผมจะเล่นในโหมด80แล้วกันนะครับ คลิปหน้านะฮะส่วนเบลามี่ก็น่าจะเล่นในโหมด80เหมือนกันเพราะว่าผมไม่มีของอัพนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาทำคลิปกันต่อคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวอัพเบลามี่หน่อยก็ได้มันเท่ฮะ น่าจะไม่เก่งใช่ไหมตัวนี้เก่งหรือเปล่าผมไม่รู้อะ มีของอัพมาดูก่อนใส่วิ่งฮะ มีว่ะแต่ว่าผมจะเก็บไว้อัพฮาคุบะดีกว่าเพราะว่าฮาคุบะผมเป็นสายวิ่งเหมือนกันเดี๋ยวมันจะแย่งของกันเห็นไหมเนี่ย โอเค ประมาณนี้เลยครับสำหรับสรุปคลิปนี้440เพชร2โรได้คิงอลิซาเบลโลที่2 ตัวนะครับก็คือได้การันตีนะฮะ ซึ่งใครคิดจะสุ่มก็สุ่มได้นะครับผมตัวละครตัวนี้ผมมองว่าก็ มีความเก่งแต่ยังไม่สุดนะครับแต่ใครอยากจะรอหนวดขาวเนี่ยสามารถก็รอได้นะครับผมหนวดขาวอาจจะมาสุดกว่านี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไม่สุ่มอะไรแล้วผมจะรอหนวดขาวยาวๆเลยนะครับน่าจะได้ 3,000 กว่าเพชรนะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยเล่น ID นี้นะ โอเคก็จะพยายามดองให้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวหนวดขาวเจอกัน 1,950 เพชร นี่คือ limit สุดๆแล้วนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ